เฮ้ย ช่วงนี้ค่าตัวแพง ไม่ค่อยได้ออกคลิปเลยแฮะเฮ้ยลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิม คนดูยังเยอะอยู่เหมือนเดิมไหมนะ อืมแย่จริงๆเลยเรา
เอ่อสวัสดีค่ะ
เอาว่าไงเจ๊ เอ้า
เออคือจะเอา
ไม่ใช่เจ๊ดีกว่าอ่าสวัสดีครับผมคุณลูกค้าจะรับอะไรดีฮะ
เออเอาเป็น
เอ๊ะเดี๋ยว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 ก่อน
เออ อะ
ขอวัดไข้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าคุณร่างกายกี่องศาแล้วนะฮะเป็นไข้หรือเปล่าปวดหัวตัวร้อนหรือเปล่าจะได้ไม่เอาเชื้อไวรัสมาแพร่ที่นี่ครับ
เอ้ยอืมหาว่าฉันเป็นเชื้อโรคนั่นเหรอฮะ
เฮ้ย เหมือนเจ๊เป๊ะเลยแฮะ อืม เอ่อขอวัดไข้หน่อยนะฮะ
อ๋อค่ะเอาวัดวัด
หุย แปดสิบองศาเซลเซียส
ฮะ โอ้
หยอกเล่นหยอกเล่นเนี่ยสามสิบแปดครับปกติครับผม
อ๋อสามสิบแปดมันเป็นปกตินะ
อืม <laughs> เอ่อจะรับอะไรดีฮะร้านเรามีทั้งสเต็กเนื้อสเต็กหมูสเต็กวัวครับมีทุกอย่างเลยฮะอยากกินอะไรกันรับสั่งได้เลยครับ
เหรอ เออ งั้นเอาเป็นสเต็กหมูแล้วกันค่ะ
สเต็กหมูหมดครับ
ค่ะ เอาเป็นสเต็กไก่
สเต็กไก่หมดอีกแล้วครับ
เอาสเต็กปลา
สเต็กปลาหมดอีกแล้วฮะ
สเต็กเนื้อ
หมดครับ
ไม่เอาละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้า
จะขายหรือไม่ขายคะเนี่ย
หยอก หยอกเล่นครับหยอกเล่นงั้นเดี๋ยวนั่งเชิญนั่งรอเลยนะฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่งรอเลยครับ
เออ อ๋อโอเคค่ะ
อ่าใช้เวลาไม่นานฮะเฮ้ย เหมือนเจ๊เป๊ะเลยอ่ะเล่นมุกก็เล่น พอนั่นก็ไม่เอา เฮ้ย ขายของกันดีกว่า
เออเสร็จหรือยังคะเนี่ย
ครับ เออเพิ่งเอาเนื้อขึ้นไปย่างเองฮะใจเย็นนิดนึงนะฮะ
หิวค่ะ
ของอร่อยต้องรอนานนะครับ
อร่อยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เรียบร้อย
อืม
สเต็กหมูพิเศษใส่ไข่ มาแล้วครับ
ไหน ไหนไม่มีไข่เลย
อ่ามันหมักไปกับเนื้อแล้วครับ ใช่ครับผมเชิญทานให้อร่อยนะครับ
อ๋อ อืม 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 จะว่าไป ร้านคุณมันเล็กนะคะเนี่ย
อ๋อคือ เล็กแต่ความอร่อยเกินร้อยครับ <laughs>
เอ่อคิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าฉันว่าร้านนั้นน่ะน่าจะอร่อยกว่าอีกนะคะเนี่ย
เฮ้ย คุณลองไปกินมาหรือยังร้านผมอร่อยสุดแล้ว
ยังเลยค่ะ ใครๆก็บอกว่าอร่อย
ร้านนี้ใช่ไหม
ร้านนู้น
ร้านนี้อร่อยสุดเลยฮะร้านนู้นโหอย่าอย่าให้พูดถึงเลยเจ้าของร้านนี่ไม่เอาอะไรสักอย่างงานก็ไม่ทำพนักงานก็ไม่จ่ายเงินเดือนทำความสะอาดพื้นก็ไม่ทำกระจกก็ไม่เช็ดลูกค้าไม่เข้าดูแลลูกค้าไม่ได้ครับผม
เออพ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 อ พอพอพอ
ก็ก็มันจริงอะ
เป็นคู่แข่งกันใช่ไหมคะเนี่ย
เปล่าครับผมไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเลยผมไม่แข่งกับเขาผมก็อยู่ได้ครับ
อืม แต่ร้านคุณเล็กกว่าเขานะคะฉันคิดว่าถ้าทั้งสองรวมร่างกันนี่น่าจะดีนะคะ
รวมร่าง รวมร่างไม่ใช่การ์ตูน
รวมร้านนะคะ
อืม ไม่เอาอะใครจะไปรวมแล้วทำก็ไม่ทำวู้
อุ้ย บอกเลยนะคะร้านคุณรุ่งมากเลยนะคะ
ลุงลิงกันเลยโอ้ยแค่พูดคำว่าลุงนี่ก็รู้เลยว่าลิง
เหม็นอร่อยเลยไปดีกว่า
เอ้า อะไรน่ะ เฮ้ยจะว่าไปก็เหมือนเจ๊จริงๆแฮะแต่เป็นเจ๊ที่มีผมยาวแล้ว แปลกจังเลยแฮะ
ท่านพี่เลือกมาเลยนะคะว่าจะเลือกใคร จัดมันเลยค่ะโอ้โห
เอาละเอาละไหนลองบอกเหตุผลมาสิ
อุ๊ยพระเอกหล่อมาก
เจ๊ ร้านสกปรกเนี่ยหัดทำความสะอาดบ้างสิเจ๊
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวจะทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เอ้ยต้องให้สั่งนะเจ๊เนี่ย เฮ้ย คงได้แค่คิดละมั้ง เจ๊ครับคือคือผมเช็ดให้แล้วอะครับ
อืมดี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  สวัสดีค่ะ สมพงษ์มารับลูกค้าหน่อยไม่ต้องหรอกค่ะอยากคุยกับเจ้าของร้านมากกว่า ฮะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ฉันคิดว่าคุณควรใส่ใจลูกค้าให้มากกว่านี้นะคะ คุณมีสูตรอาหารของคุณแล้ว ยังไงคนก็ติดปากค่ะ แค่คุณบริการไม่ดีเหมือนร้านนู้นน่ะ ว่ายังไงนะเธอว่าฉันเหรออยู่ๆก็เดินมาว่าฉันเนี่ยนะฮะ ใช่ว่าคุณนั่นแหละจะทำไมฮะ
เอาละเอาละเอาละสร้างศัตรูใหม่อีกแล้ว
ก็ตอนนี้ฉันไม่เดือดร้อนนี่นะแต่มันเดือดร้อนคนในอนาเอ้ยมันเดือดร้อนแต่อนาคตไงล่ะ
บูเลยบูเลยบวกเลยซ้ายขวาซ้ายขวา
ฮะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งบูอย่าเพิ่งบูแป๊บนึงนะ ซีรีส์กำลังมาเลย เรื่องนี้สนุกมากเลยนะ ใช่ไหมใช่ไหมพระเอกหล่อมากเลยดูสิ ใช่ใช่ใช่ตอนจบอะพระเอกเลือกคนนี้นะ ฮะ จริงเหรออืม ทำไมอะทำไมถึงเลือกคนนี้ล่ะ ก็นางผู้หญิงคนนี้มันตัวร้ายมาหลอกพระเอกนะสิ เอ้าเหรอฉันก็หลงเชื่อมันมาตั้งนานเอ้าไอ้ตัวนี้ตัวร้ายหรอกเหรอเนี่ย
เฮ้ยเข้ากันดีซะงั้นน่ะแปลกเว้ยเฮ้ย
เอ๊ะ แล้วเธอรู้เรื่องได้ยังไงอะเรื่องนี้ยังฉายไม่จบเลยนะ ฮะ เออเออ คือว่าฉัน อ๋อ นางนั่นมันตัวปลอม ฉันรู้แล้ว อุ๊ย ได้เวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ อ่ะ อ้าว ไปแล้วเหรอ ปลาซาบะแสนอร่อย
โอ้ย ร้านตัวเองก็ทำอาหารไม่ทำกินเอง ส่งปลาก็ส่งให้
อ่ะ
ยังจะมากินอีกโอ้
ขี้เกียจอ่ะ
เกะกะร้านจริงๆเลย
ฉันอุตส่าห์ใช้บริการร้านนายนะ
<laughs> พูดได้ชัดก่อนไป
อืม
<laughs> โอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
อืม
เออ เจ๊
อืม
ว่าแต่ เจ๊เจอผู้หญิงทำท่าทางแปลกๆบ้างไหม
ผู้หญิงท่าทางแปลกๆเหรอ
ใช่
เออ อืมเหมือนจะเจอนะ
เนอะ คือ
ไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รู้คือคนนั้นน่ะเสียงเหมือนเจ๊มาก ตอนแรกผมนี่ตกใจเลยนะ
อืม
หันไปบอกเฮ้ย
อืม
ไม่ใช่เจ๊ แต่ผมเขายาวกว่าแค่นั้นเองอ่ะ เออ
อย่าพูดเรื่องผมได้มั้ย
<laughs>
ก็ใช่นะนายเจอด้วยเหรอ
เออ เจอสิ
เมื่อกี้มันคือเมื่อกี้ฉันมาดูซีรีส์ใช่ปะดูกับฉันแล้วหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
คือคือเจ๊โดนอะไรต่อยปากมาเหรอฮะ
อืม
<laughs>
พยายามทำเสียงให้เหมือนเคี้ยวอยู่ไง
อ๋อ คือกินอยู่
เออกินอยู่
คือเมื่อกี้เขาบอกให้ผมอ่ะไปทำธุรกิจกับเจ๊
อืม
แล้วธุรกิจจะดีขึ้นเฉยเลย เขาบอกเงี้ยนะอืม
น่าสนใจนะ
โอ้ยไม่เอาหรอก ผมคิดเลย นึกภาพออกเลย ไปอยู่กับเจ๊นะเป็นขี้ข้าแท้ๆเลยแหละ ไม่ไปหรอก
เอ้ย เอาเงินมาจ่ายที่ฉันเลยนะทุกคนเอามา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 
ครับครับครับ อาหารใกล้เสร็จแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ โอ้ย อาหารยังไม่ได้เลย เฮ้ยเจ๊ช่วยเสิร์ฟหน่อยดิ
ขอน้ำหน่อยครับ
โอ้ยอาหารที่สั่งกันได้
มีกระดาษทิชชู่ไหมครับ
ขอทิชชู่หน่อยครับเฮ้ยทางนี้มีเส้นผมด้วยเนี่ย
ยัง
เจ๊มาช่วยหน่อยดิ เจ๊
เขาก็อาจจะคิดถูกก็ได้นะ
ไม่หรอกทำงานกับเจ๊มีแต่ลุ่งลิ่งแล้วก็ลุ่งเรื่อง
เอ้ยลุงเหลืองนะสิ
เฮ้ย ฮัลโหลครับ อ๋อ อ๋อ ต้นไม้เหรอ
อืม
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวหกโมงครึ่งนะฮะ เจอกัน ครับครับ สวัสดีครับ เฮ้ย
อะไรเหรอ
ก็ผมสั่งต้นไม้ไว้เจ๊ตอนหกโมงครึ่งน่ะ จะเอามาตั้งที่ร้านนี่แหละ
อืม อืม โอ๊ย โอ๊ย
อะไรเจ๊ เป็นไร
กางติดคอเลย
ก็ <laughs> กินดีๆแล้วเออโตก็โตแล้วนะ
โอ้ย
กินให้มันดีๆ ก้างก็รู้ว่าเป็นยังไง
กางมันเยอะเนี่ย ไปหาหมอดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว เดี๋ยว เอาออกเองก็ได้ โอ้โห หาเรื่องไปหาหมอแท้ๆเลยน่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ้าวสวัสดีครับคุณบี มาทำอะไรเหรอครับ
อะไรอ่ะอะไรกันอีกอ่ะ
อะอะไรนะครับ
อ้างอีกเหรอ
อ่างติดอ
ไอ้เอ้ยบอกว่าอ้างอีกอ๋อ
อังกฤษงอ
อ้างอีกอ๋อ
สร้างอิดรอ รอใครครับ
เอ้ยอ้าง ก้างอะตางอะกางติดคอ
อ๋อ ก้างติดคอ
เออ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวนอนลงให้หมอตรวจสอบได้เลยครับ
อ๋อค่อยค่อยๆเอาไว้ ไม่จำได้มาขอคุณหมอก่อน อ๋อต้องต้อง อ๋อ
เดี๋ยวอ้าปากให้หมอดูหน่อยนะครับเดี๋ยวนะฮะ
อ่า
โอ้ไหนก้างปลานะโอ้เห็นแล้วครับ
อ๋อ
โอ้โหคุณบีไปกินปลาวาฬมาเหรอครับ
อ๋อ เปล่าอะกินปลาซาบะ
โอ้ก้างใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้
อ่านอนนิ่งๆนะครับ
เอาออกให้หน่อย
ฮึบ เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยโล่งเอาออกสักที นี่ได้สานสัมพันธ์กับคุณหมอคุณหมอดึงก้างปลาให้ด้วยดีจังเลยเฮ้ย หา นั่นเป็นวิธีสานสัมพันธ์ของเธอกับคุณหมองั้นเหรอ เฮ้ย ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะอุตส่าห์ทุ่มทุนกินก้างปลาเลยนะ กินก้างปลา โอ้โห ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เอางี้ คอยดูฉันนะ ฉันจะทำให้ดู เออเออ เออ เออทำไงดีนะ คุณหมอคะ
ครับ
เอออยากเป็นเส้นเลือดใหญ่จังเลยค่ะ
ทำไมเหรอครับ
จะได้อยู่ใกล้หัวใจคุณหมอไงคะ
เอ่อ
คนนั้นมันเหมือน ฮะ เหมือนไข่อะเล่นมุกเก่งจังเลย โอ้ย เธอนี่เข้ากับฉันได้นะ
หืม
ตามฉันมา ไปไหนเหรอ ฉันจะพาเธอมาเที่ยวบ้าน ฉันรู้สึกว่าเธออะเข้ากับฉันได้นะ มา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 
อืม
นี่บ้านของฉันเอง ก็ใช้ได้อ่ะ สวยไหมสวยไหม เออเฮ้ย ปุ๊กปิ๊กหวัดดีปุ๊กปิ๊กคิดถึงปุ๊กปิ๊กจังเลยหู เธอรู้จักปุ๊กปิ๊กด้วยเหรอ
หืม ฮะ เปล่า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  คือว่า
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
คือฉันน่ะ มาจากอาณา
ลืมล้างจานเหรอเราเนี่ย
คน อ้าว โหเอ้ย
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ฮะ อ๋ออ๋อเปล่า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 หุย หุย ได้เวลาแล้วล่ะงั้นขอตัวก่อนนะ
อ้าวไปแล้วเหรอ โหจะพาไปดูห้องนอนซะหน่อย
ใกล้ได้เวลาแล้วดินะ ต้องไปเอาต้นไม้ อืมอืม
นี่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 
อ้าวว่าไงครับ
อ่ะ
เอ้า
ใช่ใช่ใช่ขอสเต็ก
คุณมาตอนกลางวันนี่ โอ้ร้านผมจะปิดแล้วกำลังจะไปรับของด้วยครับ
จะรีบหนีไปไหนเล่าคุณ คุณต้องรับออเดอร์สิคะ สามที่เร็ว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 
เอ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ปิดเตาไปแล้วอ่ะมีทอดไปแค่สองที่เอาเอาไปเอาไปเอาไป อืมไปแล้วนะเดี๋ยวผมฝากเก็บจานให้ผมด้วยนะ วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมกลับมาละ
เดี๋ยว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 ฉันขอถามนิดนึง
อะไรอีก อ่านิดเดียวนะ
เออร้านนี้เปิดมานานยัง
นานแล้ว
อ๋อเดี๋ยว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 คุณ
อะไร
คุณ
คุณนี่
คุณจะรีบไปไหนอะเนี่ย
ผมบอกว่ารีบมีนัดไปรับของ
โอ้เดี๋ยวคุณค่อยไปก็ได้มันยังไม่ถึงเวลาหรอก
เออ มันมันจะถึงเวลาแล้วครับ อย่างน้อยไปรอเขาก่อน เขาจะได้ไม่ต้องมารอผมไง
ให้เขารอบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณ
เออ อะไรเนี่ยฮะ คุณเป็นคุณเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อ่า ถ้าคุณไปตอนนี้ มันอาจจะถึงตายเลยนะ
โอ้ยไร้สาระเหมือนเจ้าของร้านนู้นเลยโอ้เสียงก็เหมือนกัน หน้าเกือบจะเหมือนกัน แต่ผมยาวกว่านิดนึง
จริงๆนะคะ ถึงตายถึงชีวิตเลยนะคะ
ถามจริงเหอะ ดูการ์ตูนเยอะปะเนี่ยฮะ คุณเนี่ย โอ้ย ไปแล้วนะฮะ ยังไงผมฝากเอาจานไว้ที่เดิมนะ เดี๋ยวผมกลับมาล้างเอง โอ้ย
จริงๆนะ
อืม เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ข้ามไปรอตรงนั้นแล้วกัน
อยู่ไหนนะ นายเอิงระวัง
เออ เฮ้ย ดูตามมาตาเรือเลยสิโอ้โห ข้ามถนนไม่ดูเลย โอ้ย เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะฮะ ไม่งั้นผมตายแล้วนะ เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย ชื่อก็ยังไม่รู้จักเลย โอ้ และหลังจากนั้น ผมก็ไม่เห็นสาวคนนั้นอีกเลย และก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร อ่ะ เล่นเป็นเด็กเลย โอ้ยจบไปแล้วนะครับกับ Minecraft ร้านอาหารสุดป่วน
ร้านอาหาร
แบบไม่ใช่ The Movie นะฮะ ก็เป็นซิทคอมเล็กๆนะครับ
ใช่
หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะ ก็วันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดอะไรฮะ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you again
Tomorrow
No tomorrow no no.
<laughs>